COC Devotion เฝ้าเดี่ยวประจำวัน คริสตจักรแห่งพันธสัญญากรุงเทพ
สวัสดีครับพี่น้องสำหรับเช้านี้เราจะมา เฝ้าเดี่ยวด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะอยู่ใน พระธรรมกิจการบทที่ สิบห้า ข้อ หนึ่งถึงสิบเอ็ด นะครับ ผมจะให้พี่น้องฟังนะครับ มีบางคนมา จากแคว้นยูเดียได้สั่งสอนพวกพี่น้องว่า ถ้าไม่เข้าสุนัตตามจารีตของโมเสสจะรอดไม่ได้ เมื่อเกิดการโต้แย้งและไล่เลียงกันระหว่างเปาโลและบารานาบัส กับคนเหล่านั้นมากมายแล้ว เขาทั้งหลายได้ตั้งเปาโลและบารานาบัสกับคนอื่นๆในพวกนั้น ให้ขึ้นไปหารือกับอัครทูตและผู้ปกครองในกรุงเยรูซาเล็มในเรื่องที่เถียงกันนั้น คริสตจักรได้จัดส่งท่านเหล่านั้นไปและขณะเมื่อท่านกำลังข้ามแคว้นฟินิเซียกับแคว้นซามาเรีย ท่านได้กล่าวถึงเรื่องที่คนต่างชาติได้กลับใจใหม่ทำให้พวกพี่น้องมีความยินดีอย่างยิ่ง ครั้นมาถึงกรุงเยรูซาเล็มคริสตจักรอัครทูตและผู้ปกครองทั้งหลายได้ต้อนรับท่าน แล้วท่านทั้งเหล่านั้นจึงเล่าให้เขาฟังถึงเหตุการณ์ทั้งปวงที่พระเจ้าทรงโปรดให้ท่านกระทำนั้น แต่มีบางคนในพวกฟาริสีที่มีความเชื่อได้ยินขึ้นกล่าวว่า คนต่างชาตินั้นควรต้องให้เขาเข้าสุนัต และสั่งให้เขาถือตามธรรมบัญญัติของโมเสส อัครทูตกับผู้ปกครองทั้งหลายจึงได้ประชุมปรึกษากันในเรื่องนั้นเมื่อโต้แย้งกันมากแล้วเปโตรจึงยืนขึ้นกล่าวว่าพี่น้องเอ๋ยท่านทั้งหลายทราบอยู่แล้วว่า เมื่อแรกเริ่มนั้นพระเจ้าได้ทรงเลือกข้าพเจ้าเองจากพวกท่านทั้งหลาย ให้เป็นผู้ประกาศข่าวประเสริฐให้คนต่างชาติฟังและเชื่อพระเจ้าผู้ทรงทราบจิตใจมนุษย์ได้ทรงรับรองคนต่างชาติและทรงประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ แก่เขาเหมือนได้ทรงประทานแก่เรา พระองค์ไม่ทรงถือเราถือเขาแต่ทรงชำระใจเขาให้ บริสุทธิ์โดยความเชื่อถ้าอย่างนั้นทำไมท่านทั้งหลายจึงทดลองพระเจ้าโดยวางแอกบนคอของพวกสาวกซึ่งบรรพบุรุษของเราหรือตัวเราเองก็ดีแบกไม่ไหวแต่เราเชื่อว่าเราเองก็รอดโดยพระคุณของพระเยซูคริสต์เจ้า เหมือนอย่างเขา เห็นไหมนะครับ เมื่อเราได้ดู พระวจนะนะครับที่เราได้มีโอกาส อ่านกัน เราได้เห็นว่าในพระธรรมตอนก่อนหน้าในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย เราได้เห็นถึงการประกาศพระกิตติคุณหรือเรื่องราวของพระเยซูเนี่ยถูกประกาศออกไปผ่านทั้ง ยิวเองแล้วก็ชาวต่างชาตินะครับซึ่งในเวลานี้เนี่ยก็มีต่างชาติจำนวนมากที่ได้เปิดใจต้อนรับพระเยซู เป็นพระผู้ช่วย แต่ก็เกิดเหมือนเป็นการโต้แย้งกันนะครับระหว่างยิวเองที่บอกว่า ในบทที่ในกิจการบทที่สิบห้าข้อห้านะครับ ก็คือมีแบบฟาริสีบางคนที่บอกว่าต่างชาติเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเข้าสุนัตก่อน ถึง จะรอดได้ตามธรรมเนียมบทบัญญัติของโมเสสนะครับในเวลานั้นจึงเป็นช่วงเวลาที่เหมือนมีการถกเถียงกัน ในเรื่องของการที่จะต้องเข้าสุนัต เพื่อจะกลายเป็น ผู้เชื่อนะครับอ พอเปาโลและบารานาบัสเนี่ยได้ทราบเรื่องนี้นะครับ ก็เกิดการถกเถียงกันนะครับจึงนำเรื่องนี้เนี่ยมาประชุม ร่วมกันเพื่อหารือกับอัครทูตและก็ผู้ปกครองที่เยรูซาเล็ม เพื่อจะหาข้อสรุปและก็แนวทางในการที่จะปฏิบัติร่วมกัน ซึ่งในเวลานั้นเปโตรเองนะครับก็ เมื่อได้ยินเรื่องราวต่างๆนะครับผ่านการเล่าของทั้งเปาโลแล้วก็บารานาบัส นะครับก็ จึงยืนขึ้นนะครับแล้วก็ กล่าวในพระธรรมในกิจการบทที่สิบห้าข้อเก้าถึงสิบเอ็ด พระองค์ไม่ทรงถือเราถือเขาแต่ทรงสมใจเลย พวกเขาให้บริสุทธิ์โดยความเชื่อเมื่อเป็นเช่นนี้ทำไมท่านทั้งหลายจึงทดลองพระเจ้าโดยวางแอก บนคอของพวกสาวกซึ่งเป็นสิ่งที่บรรพบุรุษหรือเราเองแบกไม่ไหว แต่ตรงข้ามเราเชื่อ ว่าเราเองจะรอดโดยพระคุณของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าเช่นเดียวกับพวกเขา ก็เป็นเหมือนสิ่งที่เปโตรเนี่ยในเวลานั้นเนี่ย ก็อยากจะบอกนะครับสำหรับข้อถกเถียงที่ได้เกิดขึ้น ว่าแท้จริงแล้วโดยการที่ ผู้เชื่อนะครับได้เชื่อและวางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติเองหรือยิวเองนะครับไม่เป็นเพียงแค่การแสดงออกผ่านทางการเข้าสุนัตเท่านั้นแต่แท้จริงเมื่อเราได้เชื่อเมื่อเราได้ตัดสินใจ ในการเชื่อและวางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้าเราทุกคนก็ได้รับความรอดโดยพระคุณที่มาผ่านทางพระเยซูคริสต์นะครับ ในปฐมกาลบทที่สิบเจ็ดข้อสิบเนี่ยก็ได้พูด ไว้นะครับว่านี่เป็นพันธสัญญาของเราซึ่งเจ้าจะต้องรักษาระหว่างเรากับเจ้าและเชื้อสายของเจ้าที่จะสืบมาคือผู้ชายทุกคนที่จะต้อง เข้าสุนัตนะครับเพราะฉะนั้นภาพของการเข้าสุนัตในพระคัมภีร์เดิมนะครับจึง เล็งถึงเหมือนเป็นการทำพันธสัญญาระหว่าง พระเจ้ากับมนุษย์นะครับที่เกิดขึ้นใน ปฐมกาลแต่ในณในปัจจุบันเองเนี่ยเราทุกคนที่เป็นผู้เชื่อนะครับที่ได้มีโอกาสตัดสินใจต้อนรับพระเยซูได้วางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้าเนี่ย เป็นพระผู้ช่วยให้รอดในชีวิตนั่นก็คือเพียงพอแล้วนะครับถึงการที่เราจะเป็น ผู้ที่เชื่อและวางใจ ในพระเยซู นะครับในเอเฟซัสบทที่สองข้อแปดบอกว่าเพราะว่าท่านทั้งหลายได้รับความรอดแล้วโดย พระคุณโดยทางความเชื่อความรอดนี้ไม่ใช่มาจากตัวท่านแต่เป็นของประทาน จากพระเจ้าเพราะฉะนั้นวันนี้เรา ทุกคนที่เชื่อและวางใจนะครับเรารอดแล้วโดยพระคุณนะครับเราได้รับชีวิตใหม่นะครับไม่ใช่ด้วยบทบัญญัตินะครับแต่โดยพระคุณพระเจ้าที่ประทานแก่เราทุกคนนะครับในกาลาเทียห้าข้อหกก็บอกว่าเพราะว่าในพระเยซูคริสต์นั้นการเข้าสุนัตหรือไม่เข้าสุนัตไม่เกิดประโยชน์อันใดแต่ความเชื่อซึ่งแสดงออกด้วยความรักนั้นสำคัญ น้องเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยอยากให้เรามั่นใจว่า ในการที่เรารู้จักกับพระองค์ในการที่เราเชื่อและวางใจความรอดที่เราได้รับผ่านทางการที่พระเยซูได้ทรงสิ้นพระชนม์ไม้กางเขนเพื่อเราทั้งหลายนั้น โดยความเชื่อที่เรามีในองค์พระเยซูคริสต์สิ่งนี้จะช่วยนะครับในการที่เรานั้นจะมีชีวิตที่เข้าใจถึงแผนการถึงน้ำพระทัยถึงพระประสงค์ ของพระองค์นะครับในชีวิตของเรา เอเมน อยากให้เรามีโอกาสได้ประยุกต์ใช้นะครับเมื่อเราเห็นในสิ่งที่ทั้งเปาโลบารานาบัสนะครับในเวลานั้นที่ได้ นำเรื่องที่เป็นเรื่องถกเถียงนะครับมา ปรึกษายังอัครทูตนะครับแล้วก็ผู้ปกครองในเวลานั้นเนี่ยเพื่อทำให้เกิดความเข้าใจ อย่างถูกต้องนะครับในแนวทางในการปฏิบัติต่อยิวแล้วก็คนต่างชาติในเวลานั้นเพื่อที่จะให้ความรอดหรือเรื่องราวของข่าวประเสริฐของพระเยซูเนี่ยไปสู่คนต่างชาตินะครับ เราก็จะมาดูว่าสิ่งที่เราควรจะปฏิบัติเมื่อเกิด เหตุการณ์หรือความไม่เข้าใจ นะครับหรือความปัญหาบางอย่างความขัดแย้งที่เกิดขึ้นเนี่ยเราควรจะทำอย่างไรนะครับซึ่งใน การรับใช้ของเราหลายครั้งเนี่ย ก็อาจจะเกิดความเห็นที่แตกต่างกันไปนะครับแต่เมื่อเกิดปัญหาเกิดความขัดแย้งเกิดขึ้นหรือความเห็นที่แตกต่างกันเนี่ย สิ่งนี้เนี่ยถ้าเราไม่ ทำความเข้าใจนะครับก็อาจจะส่งผลต่อความเชื่อนะครับหรือต่อคริสตจักรเองเพราะฉะนั้นเรามาดูแนวทางนะครับจากพระคัมภีร์ตอนนี้ด้วยกันนะครับอันแรกก็คือนะครับคือการที่เราแจ้งต่อผู้นำนะครับก็คือถึงข้อมูลรายละเอียดต่างๆนะครับอย่างครบถ้วน เพื่อที่ผู้นำเองนั้นก็จะสามารถมีส่วนช่วยนะครับในการที่จะให้คำแนะนำต่างๆนะครับประการที่สองก็คือเหมือนเป็นการที่เรานั้นก็ขอคำแนะนำนะครับถึงการจัดการกับ ปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนั้นนะครับซึ่งก็ควรจะมาจากหลักการของพระคัมภีร์ นะครับยืนหยัดบนหลักการนะครับแล้วก็ประยุกต์ใช้อย่างเหมาะสมนะครับซึ่งในเวลานั้นเราก็ได้เห็นถึง ความเชื่อนะครับหรือสิ่งที่ เปโตรเองนะครับได้บอกกับ ที่ประชุมในเวลานั้นเนี่ยเพื่อที่จะทำให้ ผู้เชื่อเองนั้นจะสามารถดำเนินชีวิตนะครับอยู่บนหลักที่ถูกต้องนะครับอันที่สามก็คือเมื่อเราได้แจ้งนะครับข้อมูลรายละเอียดต่างๆของคำแนะนำที่สามก็คือเมื่อเราได้รับคำแนะนำเราควรที่จำจำเป็นที่จะต้องทำตามคำแนะนำนั้นนะครับหลายคนเนี่ยเมื่อได้มีโอกาสปรึกษาเมื่อได้รับคำแนะนำแต่ก็ไม่ได้กระทำตามนะครับก็อาจจะยังคงใช้ตามความคิดของตนเองนะครับหลายครั้งปัญหาหรือความขัดแย้งก็จะยังคงอยู่แต่เมื่อเรา ได้รับคำแนะนำนั้นแท้จริงเราควรจะยินดีนะครับในการทำตามคำแนะนำนั้นเพื่อนำมาซึ่งความเข้าใจความเป็นหนึ่งใจเดียวกันในระหว่างผู้เชื่อด้วยกัน นะครับ พี่เมย์นะพี่น้องเราจะเห็นงานของพระเจ้าเคลื่อนไปนะครับเมื่อผู้เชื่อ เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเห็นพ้องต้องกันโดยมีพระคริสต์เป็นศูนย์กลาง และก็ให้พระวจนะของพระเจ้านั้นเป็น หลักการดำเนินชีวิต เอเมนนะครับเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับ พระวจนะพระเจ้าในเช้านี้ด้วยกัน เราจะอธิษฐานร่วมกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณพระองค์ ที่เรารู้ว่าพระเจ้าทรงเป็นศูนย์กลางเหนือทุกสิ่ง และการที่เรามีชีวิตในการที่เราเชื่อและวางใจพระเจ้าและรู้ถึงแผนการของพระองค์ที่มีต่อ ชีวิตของเราข้าแต่พระเจ้าเมื่อเกิดสิ่งใดขึ้นขอให้เรานั้นที่จะไว้วางใจและรู้ว่าพระเจ้าทรงมีน้ำพระทัยอันดีในการที่เราจะเรียนรู้ผ่านพระวจนะ ของพระเจ้าในการที่เราจะเอาสิ่งต่างๆนั้นมาเพื่อที่จะปรึกษาพูดคุยพระเจ้าหาถึงแนวทางและ ทางออกพระเจ้าที่มาจากหลักการที่มาจากพระวจนะของพระเจ้าและเพื่อเราจะยินดี ที่จะประยุกต์ใช้ สิ่งต่างๆนั้นตามหลักการแห่งพระวจนะเพื่อจะเกิดความเข้าใจและเป็นผลดีแก่ ทุกคนที่เชื่อ และวางใจในพระองค์และพระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดสถิตกับเราทุกคนด้วยในเช้านี้ขอการทรงนำที่มาจากพระองค์ เพื่อที่ชีวิตของเรานั้นจะเรียนรู้พระเจ้าแล้วก็เข้าใจในแผนการของพระองค์มากยิ่งขึ้นด้วยเราจึงอธิษฐานต่อพระองค์ร่วมกันในพระนามพระคริสต์เจ้า เอเมน